ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้แอดก็จะโทรสัมภาษณ์ปู่สารคามเนาะค่ะโค้งสุดท้ายว่าปู่สิเน้นย้ำตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังการ นมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพรเจริญพร
คองพารวย
ห้องพารวยโอ้หลายซ่องตัวนี้น้ำกันแค่มื้อนี้สิมีช็อตเด็ดให้ฟังเด้
ค่ะหลาย
มันแม่นอีหลีบ่ปู่โอ้ยคือตื่นเต้นแต่บาดนี้
โอ้ยวังแดงไปมื้อวานนี่ไปสวดมนต์สองคืนแล้ว เผาศพมื้อวานนี่
ครับ
สวดคืนแรก ก็เห็นเลขหก มันเป็นมัน
เอาไปเห็นอยู่ไสสวดมนต์อยู่ไปเห็นอยู่ไสเลขหก
โอ้ยอยู่ในน้ำมนต์เนี่ยสวดมนต์ไปกับตาสิงเส้ บาทไว้เบิ่งเนี่ย
โอ้เอาเทียนไปพาดบาทไว้
พอแต่ว่าขึ้นสามบัวเตียจวีสังจะสามเหมือนนะโมอะระหะโตอาเสวานาสิ่งตาน้อยเบิ่งมานํ
อ่า โอ้
เทียบกับหมุนรวยรวยรวยเป็นเลขหก
นั่น
มานี่ออกเนี่ยหมุนรวยรวยเป็นเลขเจ็ด
เอา
ว้ายปั่นเสียนเอาละผีตัวนี้เฮ็ดผีตัวนี้บอกได้อีกแล้วเนาะ
โอ้ยปูขนลุก
เออ
เทียนน่ะว่างไว้ซื่อๆนี่บ่ปู่หมุนรวยๆไปโลดบ่
บ่ได้ไปเตะต้องยังมีแต่เอาสายสิญจน์
ปัดโธ่
มัน
ไปหมดเลย
เทียนหมุนรวยๆหรือบาทหมุนรวยๆ
โอ้เทียนมาแม่นขันบาทหมุนนี่หมุนแจกตีหนึ่งเมียบ้าน ตัวไผตัวมันผมพอกันตัวไผตัวมันแหละ
บ่แม่นอันบาทหมุนนี่หือปู่เอามือไปหยิบหมุนว่ามันเลขหกหรือเลขเก้าว่าหมุนเอามือหมุนบาทเนี่ย
บ่ได้ไปเตะต้องแค่อย่างแค่ตะนมมือจับ
บ่
โอ้
ไม่พ่อ
ว่าจังได๋ก็ลงจะลงบันไดเด้อปู่จะตนศาลาเด้อ
บ่ยังเงี้ยโยมเขาเจ้า
บ่
โอ้
ยังเงี้ยปวดไว้ผู้บันไดแล้ว
พอดี พอดีว่าสัมพุทเทอัตวีสันจานี่เลขหกม้วนมงกงกงเขารถบ่ปู่
อันมันกับว่าถ้าเดี๋ยวฮอดโค้งบันไดดอกพี่มาโค้งครับสุดๆเลยคืออาเสวนาพี่ขึ้นอาเสวนาพี่
โอ้จะพาลานั่งเปีย
ว่าอันแล้วขึ้นไปนี่หมุนรวยรวยรวยหยุดจึ๊กไปนี่เด่นออกไปวันนี้เลขเจ็ดดอกนี่เลขเจ็ดเด่นออกไป บานี่เพราะตั้งแต่โกไม่เป็นเลขเก้าใส่กันมีเท่านั้นเก้ากับเจ็ดกับหกมีเท่านั้นเลยบ่มีตัวอื่น
โอ้ หกเจ็ดเก้า มันโพดแล้วสนะคันวางสัน โอ้ยปู
จังว่ามันโพดมันอย่างว่าถือกับพญานาคแต่ว่ามันอย่าลอยกันเสียเงินเด้อผีหลอกเด้อ
อืม
ที่ว่าแม่ดูเด้อแม่บัวล่ำ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วว่าสิส่งไปให้ว่าสิส่งอยู่นี่
ติ
ถ่ายแล้ว
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปจับเทียนใดๆทั้งสิ้นมันว่ามันไปเอาเองบ่เทียน
ไปเองเลย
โอ้คือดีแท้ปู่
มื้อนที่ถ่ายมาอีกมื้อน
ผีเป็นตาเสียมันได้บ่ล่ะปู่ ผีกระเทยหรือผีแม่ยิงหรือผู้ชาย
อายุเราได้57 ปีแต่ว่าคนเขียนในโลก58
โอ้
ยิ่งเป็นเรื่องอบต มีตัวดีขึ้นบางทีมื้อคืนหยาดน้ำให้เรามื้อคืนเนี่ย
ครับ หลังจากกลับมาวัดแล้วแม่นบ่ปู่
หยาดน้ำเราเลยมาบอกทั้งทิพย์ใจหู ว่าหลวงปู่ ขันเลขมันบ่ออก67อย่าลืม57หนูเด้อว่าซั่นมันเป็นว่าสิผี
โอ้
57 57ลงมาเลยผีบอกคนบอกเกินว่าซั่น
โอ้
58มันออกไปแล้วอย่าเอาตัว58ว่าซั่น
<coughs> อืมอ๋อ
ผีบอกว่าจังซี่
นำมาตอกย้ำอีกต่างหาก
57นี่แหล้ว แต่อยู่ในบาทมันเป็น57บัดนี้โอ้67บัดนี้
โอ
ค้รับหักเลย เก่าก็อยู่ที่หลังมันเก่าเป็นหลักร้อย
957 967ก็เปลี่ยนแต้มเดียวนึงดอกปู่ก็มีโอกาสอยู่ดอกหว่าเนาะ
มีโอกาสจึงว่า
อืม
ข่าวดีบอกว่าบอก ญาติโยม ว่า โยมผู้หนึ่งเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า ซื้อได้แล้วเดี๋ยวนี้67 50ใบ
โอ้โธ
76 50ใบแล้วนั่น
67ซื้อได้แล้ว50ใบ
ล่าอย่างเดียวว่าซั่น
ปาดโธ่
ว่าเลขตัวนี้
ครับ
เห็นบ่ได้มีผู้ใดจับมีแต่ผีเฮ็ดให้ไหม
ครับ โอ้
เริ่มแรกนี่มันสิเป็นเลข6ขึ้นมาที่ขึ้นก้อนบัดนี้เลข 7นี่มันนี่ศูนย์บ่ได้เด่นดอกเด้
ครับ ครับ
ที่หลังมันเป็นเลข9
อืม
ครับ เพราะว่าบาดนี้ไปเบิ่งอยู่ในซีดีมันออกนี่ ว้ายวันจันทร์นี่มันมีแต่เก่าเก่าเก่ามาแห้งกับเจ็ดมาแห้งเนาะ
โอ
ส้นกัน
้เก้ามาแห้งกับเจ็ดมาแห้ง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดมา 100% เก้ามา 100% เนาะ
โอ้
เก้ากับหกตัวเดียวกันแล้วบัดนี้
เก้ากับหกตัวเดียวกันระหว่าง67กับ97นี่ออกมาโลดถือคือเก่า
จังว่าล่ะ
ครับ
มักตัวนี้เราก็เลย ว่ามื้ออื่นนี่เขาเจ้าสิเก็บดูแล้วก็สิสวดมนต์อีกบัดนี้เขาเจ้าเสียบุญพร้อม
ครับ
ก็เลย
บัดนี้เขาเจ้าไอ้ช่วงเก็บดวงนี่เขาเจ้าได้เอาเทียนไปย่อยใส่บาตรอีกว่าปู่
บ่แล้วบ่ได้เฮ็ดแล้วตอนเก็บดูก็เลย
บ่ บ่แล้วปู่ก็หอบบาตรไปนำโลดแล้วเดี๋ยวให้ปู่เอานั่นเนี่ยเด้อว่าซั่นให้ปู่เอาเทียนย่อยใส่บาตรอีกจักบาทเนี่ยเด้อว่าซั่นซ้ำท้ายว่าซั่น
โอ้ เพิ่นสิว่าก็คือสิเอาคักเสียไว้ เอารถอะไรติ คือว่าโอ้ยบัก สิ่งตาน้อยไปเบิ่งเด้ล่ะใครอยู่บ่หลงสนสวดมนต์ไหม
นี่ละข้อสำคัญจะว่าโอ้ยคิดยากนำปู่อยู่ดิคันเป็นจังซี่
เออ ข้าจะเลขอะไรก็สิสวดมนต์ผิดเลยเนาะ
ตัว
เสวานอนนี่ว่าไปเลยเสวานว่า
อืม
หอบสารไปนอนป่าต้านนะ
อืม อืม
หอบกันตะกี้ว่าอยู่ในวัดบ้านบวชใหม่ๆ
หมู่ภาวะสัมพุทเทเจ้าของปฏิภาวะตุสับสิว่านี่ติ
แต่ว่าโอ้เบิ่งแล้วมันงามค่อยบาดนี้โยมพ่อเจ้าเบิ่งน้ำนี่ถือใจทุกคนนี่บ่นี่
ปะโธ
บ่ล่ำบอกแล้วเมียบ่ล่ำให้เลขแล้วว่าซั่นผู้ใดก็เลย
โอ้แล้ว
จึงว่ามันงามอีหลีเลยสิส่งไปให้อยู่เดี๋ยวส่งให้เบิ่ง
ครับครับ
โอ้จบแล้วสิส่งปั๊บนี่ล่ะถ่ายไว้แล้ว
โอ้ โอ้ยคักอยู่คักอยู่มักนำอยู่ดอกปู่คันวางสั่นคักแล้วเด้อ มานี่เด้อ
มักจนว่าอ่านพระกันมาถ่ายรูปบอกคือกันแล้วเว้ยพระก็เลยพระห้าองค์หกองค์ แต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยบ่อยู่วัดเดียวกันนี่เนี่ย
โอ้ คันเลขออกตัวนี้นี่บ้า โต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 บ่แม่นธรรมดาปู่เอ้ยจักสิวางเลย
จักสิร้องเพลงหยังติ
จักสิร้องเพลงหยัง
ร้องเพลงดีใจแล้ว
อืม
ตกใจเลยนะ
โอ้จังว่า
นี่แหละเพราะว่า บาดนี้ ผีอันเชือกผูกคอนี่ยังมาทำให้คักบาดเนี่ย
เอา
ผีเสียผูกคอมาซ้ำมื้อใดอีกบัดนี้ปู่
มือเฮ็ดเลขกันล่ะขั้นข้อว่าซั่นบาดนี้เสียกมันสิเดียนเขาเด้คนนี้หูดเขาเด้คนเนี่ย
มาโอเรียนบักฮูดเข้าเสียอันนี้น่ะ
บัดนี้ว่าพุทโธพุทโธยังค่อยย่างออกบัดนี้หยุดอันจากข้อปูนี่มันเดไปหาบาทไหม
อืม
แล้วก็กับเสียกอยู่หั่นน่ะมันดิ้นเนี่ยบัดนี้เสียกมันดิ้นนะ ดิ้นเขาเจ้าถ่ายวิดีโอเขาเจ้าว่าเสียกก็ดิ้นบัดนี้น้ำมัน อยู่นี่ในน้ำมนต์มันไหลไปไหลไปเขาเจ้าถ่ายรูปไปเขาเจ้าว่าเอามันตัวนี้แหละเขาว่าซั่น
ครับ
27 276 3คนเลขบ่ต้องเอาองค์อื่นบ่ต้องเอาผู้อื่นอย่างเงินว่าซั่น
276ว่าติ
2 2 276เด้เลขของเสียผูกข้อ
เอากับตัวเก่าตัวสั่นตัวที่ผมโทรสัมภาษณ์ปู่ตัวนี้อันเดียวกันตัวนี้
เอาเรื่องอันเก่าเด้
ตกข้างก้อนตกข้างก้อน
อันเก่าแต่ว่าอันเงินค่างูสิงนี่267
โอ้มันก็อันเดียวกันนี่ละสลับไปมาเสีย
สลับกันไปสลับกันมา
บ้านนี้ที่ถามปู่บัดนี้ก่อนที่จบคลิปนี่ ที่ถามปู่ว่า เลขทั้งหลายแหล่ที่ตั้งแต่บอกต่องวดมานี่
โอ้ยมันใจมาคักเลยคือ ให้ไปแล้วเนี่ย279 276นำกันละหันหัวเอา
โอ้279 276บ่แม่นไอ้เลขสามตัวนี่ปู่มั่นใจอยู่ที่สองแม่นบ่บ่แม่น967 976บ่แม่น
หมอสองสอง
โอ้มั่นใจ 276เนาะปู่เนาะ
สอง ที่แม่ก็พอนี่เด้อสิว่าฟังเลขอ่ะรักร้อยของอาตมานี่มันสิเป็น9012แหมสี่ตัว
ครับ โอ้ครับผมครับ
เออเอาหมูนี่มาใส่
ครับ
มันเคยถืออยู่ว่าเท่านี่เลขหลักร้อยก็
ครับ
งวดรอบกับแปดแล้วว่ากัน
อืม ครับ276เป็นตัวเน้นเนาะปู่เนาะเอาง่ายๆว่า6776 2772นี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
เออ7227น้ำนี่ละตัวหนึ่งคือ2772น้ำนี่ละ
ครับผม
เออสลับกันอยู่หมอง72หมอง67นี่ละตัว79นี่ละสามตัวนี่ละมาแห้ง
ครับ
276 279แล้วก็2772มันบ่ปู่
72 27 67 76แหม
เออ
อืม
แต่ว่าเลข มีโยมเพิ่นมาโทรมาบอกแล้ว
ครับ
เพิ่นว่าหลวงปู่เอาเลยว่าซั่น เลขผมกับเขาก็ของปู่ว่าซั่น
อืม
6 7ตัวเดียว
ครับ
อยู่เมียสายนะ
อืม
มันมีแต่76
ครับ
ก็เลยมักนะประจำวันนะประจำวันนี่
ครับประจำวันเนาะปู่เนาะ
เออประจำวันนี่วันอังคาร